เป็นอีกหนึ่งคู่รักค่ะที่โชว์ความหวานออกสื่ออยู่ตลอดสำหรับคู่ของสาวดิวอริสราและหนุ่มเซบาสเตียนค่ะ หลังจากที่ฝ่ายหญิงเซอร์ไพรส์วันเกิดฝ่ายชาย ด้วยการเนรมิตบ้านให้กลายเป็นทุ่งกุหลาบขาวมาแล้ว ล่าสุดถึงคิววันเกิดสาวดิวค่ะ งานนี้แฟนหนุ่มเลยจัดเซอร์ไพรส์แบบอลังการไม่แพ้กัน ด้วยการจุดพลุไฟบนท้องฟ้าสว่างไสวสวยงามช็อตนี้หลายคนเห็นแล้วก็อดนึกไม่ได้ค่ะว่าจะเป็นซีนขอแต่งงานหรือเปล่าทำเอาสาวดิวค่ะออกอาการปลื้มแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะนอกจากนี้ฝ่ายชายค่ะยังมีของขวัญเป็นกล่องแบรนด์เนมสีส้มๆที่สาวๆต่างชื่นชอบกันมาแบบกองใหญ่ให้สาวดิวเรียกได้ว่าทุ่มแบบไม่อั้นจริงๆล่ะค่ะ